หากปัญหายังมาสูงอยู่ เท่ากับรู้ความดีนั้น
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคนะครับ เริ่มต้นสัปดาห์ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 25 พฤษภาคม 2558 อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ เรามาเริ่มต้นในช่วงแรกกับข่าวแรกวันนี้นะครับ ไปติดตามการตรวจสอบพื้นที่คลองส่งน้ำ3ซ้ายถึง3ขวานครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ซึ่งถูกบุกรุกระยะทางยาว 7 กิโลเมตร 7 กิโลเมตรนะครับ ริมถนนโรจนะครับ เจ้าหน้าที่ธรรมาภิบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พร้อมกับ DSI ตำรวจทหารและชลประทานลงตรวจสอบพื้นที่คลองส่งน้ำ3ซ้ายถึง3ขวานครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งถูกบุกรุกพื้นที่และทำการก่อสร้างอาคารและร้านค้า ระยะทางยาวกว่า 7 กิโลเมตร ริมถนนโรจนะ ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่ามีผู้บุกรุกถึง 100 ราย แต่มี 7 รายนะครับที่ทำหนังสือขอใช้ประโยชน์ที่ดินนางประภาสีบุญวิเศษผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการ ธรรมาภิบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวครับว่าการบุกรุกพื้นที่ดังกล่าวเป็นเรื่องร้องเรียนเข้าสู่คณะธรรมาภิบาลจังหวัด ซึ่งเป็นพื้นที่ราชพัสดุของกรมธนารักษ์แต่ว่ากรมชลประทานนำมาใช้ประโยชน์ทางราชการ จากนั้นสภาพคลองก็มีลักษณะตื้นเขิน เปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม ไม่สามารถใช้งานในภารกิจของกรมชลประทานได้ ล่าสุดสำนักชลประทานที่ 10 ได้ทำหนังสือส่งคืนที่ราชพัสดุให้กับกรมธนารักษ์เพื่อยกเลิกการใช้ประโยชน์ ซึ่งกรมธนารักษ์ก็ไม่ตอบรับครับ เนื่องจากว่าเงื่อนไขกำหนดว่าผู้ที่ใช้ราชพัสดุจะต้องแก้ไขปัญหาในส่วนของการบุกรุกให้แล้วเสร็จ จึงจะมีการส่งมอบ ทั้งนี้จะนำเรื่องเสนออธิบดีกรมชลประทานและผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพิจารณาอย่างเร่งด่วนอีกครั้งครับ ส่วนที่จังหวัดพิจิตรนะครับมีการรวมกลุ่มของเกษตรกร ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านปลูกไผ่ขายครับ ทั้งหน่อและก็ลำไม้ไผ่ แล้วก็เพาะกิ่งชำส่งจำหน่ายสร้างรายได้มีเงินหมุนเวียนในบ้านเป็นแสนบาทเลยนะครับ ที่สวนไผ่นะครับสายพันธุ์กิมซุงในตำบลหัวดงอำเภอเมืองพิจิตรของนายสมชายสุขมันตกุลหรือว่าคุณลุงเบิ้มครับเกษตรกรชาวสวนผู้ปลูกต้นไผ่วัย 67 ปีพร้อมด้วยเพื่อนๆเกษตรกรในหมู่บ้านต่างก็ช่วยกันเพาะชำกิ่งไผ่เพื่อรอส่งจำหน่ายให้กับลูกค้าที่มาสั่งจองซื้อโดยกิ่งไผ่ดังกล่าวครับใช้ระยะเวลาเพาะชำประมาณ 2 สัปดาห์ก็จะเริ่มแตกใบและสามารถนำไปลงดินเพาะปลูกได้ซึ่งราคาจำหน่ายกิ่งไผ่จะจำหน่ายในราคากิ่งละ 30 บาทเท่านั้นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคุณลุงเบิ้มเขาได้ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนำพื้นที่นาข้าวจำนวนกว่า 10 ไร่มาปลูกไผ่กิมซุงซึ่งเป็นพืชที่ดูแลง่ายใช้ระยะเวลาการเพาะปลูกเพียง 18 เดือนไม่ต้องใส่ปุ๋ยหรือว่าสารเคมีแต่อย่างใดและหากมีการระบาดเพลี้ยแป้งที่ลำต้นก็ใช้สารชีวภาพที่หมักขึ้นเองนะครับฉีดพ่นกำจัดการระบาดอีกทั้งหากต้องการให้ต้นไผ่และหน่อไม้เจริญเติบโตงอกงามหน่อไม้มีหัวขนาดใหญ่ก็นำปุ๋ยคอกหรือว่ามูลสัตว์มาโรยรอบๆโคนกอไผ่ก็จะทำให้หน่อไผ่มีหน่อขนาดใหญ่และเมื่อเก็บไปจำหน่ายก็จะได้ราคาดีกิโลกรัมละ 25 บาทซึ่งเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสามารถเก็บหน่อไม้ส่งจำหน่ายได้มากกว่า 2 ตันนอกจากนี้กิ่งไผ่และลำไม้ไผ่ก็สามารถขายได้อีกด้วยก็เป็นการสร้างรายได้นับแสนบาทเลยทีเดียวล่ะครับ จากจังหวัดพิจิตรครับเราเลยขึ้นไปอีกนิดนะครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ครับสวนลิ้นจี่ที่นั่นก็กำลังออกสู่ตลาดแถมปีนี้ครับเขารับประกันว่ามีคุณภาพดีอย่างแน่นอนด้วยล่ะครับ ช่วงนี้นะครับที่ริมถนนอารักษ์ครับหน้าสวนสาธารณะ หนองบวกหาดครับกลางเมืองเชียงใหม่ชาวสวนได้นำลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิพันธุ์โอสเฮียครับและพันธุ์กิมเจงตั้งแผงขายกันตั้งแต่บริเวณด้านหน้าทางเข้าสวนสาธารณะหนองบวกหาดยาวไปถึงเกือบสุดถนนจำนวนกว่า 10 ร้านเรียกว่าเจ้าของสวนก็เอามาขายเองโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางซึ่งก็มีคนนะครับแวะเวียนมาเลือกซื้อหาไปกินกันอย่างคึกคักราคาก็มีตั้งแต่กิโลกรัมละ 35 บาทจนถึง 70 บาทพันธุ์ที่ขายดีที่สุดนั่นก็คือลิ้นจี่พันธุ์กิมเจงครับและพันธุ์จักรพรรดิโดยเฉพาะพันธุ์จักรพรรดิเนี่ยคนมักจะสั่งซื้อกันหลากหลายกิโลกรัมเพื่อนำไปเป็นของฝากเนื่องจากว่ามีลูกที่ใหญ่เนื้อแน่นนิ่มยากแถมรสชาติก็ดีอีกด้วยครับสวนลิ้นจี่ที่จังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ครับประสบกับปัญหาภัยแล้งทำให้ผลผลิตน้อยส่งผลให้ราคาสูงกว่าปีก่อนประมาณกิโลกรัมละ 5-10 บาทแต่ว่าด้วยความที่ลิ้นจี่แต่ละต้นออกลูกไม่มากก็ทำให้ผลลิ้นจี่มีคุณภาพและรสชาติที่ดีกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศครับดังนั้นก็คาดว่าลิ้นจี่ของชาวสวนจังหวัดเชียงใหม่จะขายได้หมดก่อนสิ้นฤดูกาลลิ้นจี่ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมด้วยซ้ำไปครับซึ่งก็ถือว่าเร็วกว่าทุกปีนะครับสำหรับแหล่งปลูกลิ้นจี่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่แตงแม่ริมเชียงดาวและอำเภอฝางครับคาดว่าผลผลิตจะออกสู่ตลาด พร้อมๆกันเป็นจำนวนมากในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ล่ะครับ และปิดท้ายในช่วงนี้ครับจะพาไปดูความสามารถและความน่ารักของเด็กนักเรียนครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมครับในการแสดงโขนจิ๋วสัญจรฉลอง 150 ปีมหาสารคามตอนจองถนนยกรบครับสร้างความประทับใจให้กับชาวมหาสารคามที่ได้รับชมเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ นี่แหละครับบรรยากาศการแสดงโขนจิ๋วสัญจรของน้องๆนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมครับตอนจองถนนยกรบณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามโดยเทศบาลเมืองมหาสารคามครับร่วมกับศูนย์ศึกษาภูมิปัญญาไทยในรามเกียรติ์และโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมจัดขึ้นเพื่อเป็นการร่วมอนุรักษ์การแสดงดนตรีนาฏศิลป์โขนที่เป็นภูมิปัญญาของไทยและร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสครบ 150 ปีจังหวัดมหาสารคามซึ่งสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้ชมเป็นอย่างมากนอกจากนี้นะครับยังมีการจัดแสดงนิทรรศการหัวโขนไทยภูมิปัญญาล้ำค่าสืบสานภูมิปัญญาไทยตลอดกาลและการแนะนำตัวละครโขนไทยนะครับของศูนย์ศึกษาภูมิปัญญาไทยในรามเกียรติ์โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมให้กับผู้ร่วมงานได้เข้าชมอีกด้วยล่ะครับ และช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ครับในช่วงหน้ายังคงมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกกับห้องข่าวภูมิภาคครับ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด
ในโอกาส100 ปีชาตกาลหม่อมงามจิตบุรฉัตรสตรีไทยผู้ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกปี 2558 ในฐานะผู้มีผลงานดีเด่นด้านสังคมสงเคราะห์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การพัฒนาชุมชนและการศึกษาด้านวัฒนธรรมขอเชิญชวนนักสะสมและผู้สนใจร่วมเป็นเจ้าของสแตมป์ที่ระลึกชุดพิเศษแบบบล็อกสีดวงจัดทำจำนวนจำกัดมอบเป็นอภินันทนาการแก่ผู้บริจาคเงิน100 บาทเพื่อร่วมสมทบทุนมูลนิธิในการสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรมติดต่อได้ที่มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรโทรศัพท์ 023547391 ถึง 4 สแตมป์หม่อมงามจิตเพลิดพิศงามตาเพิ่มค่าตามกาลเวลา
ในประเทศต่างประเทศ นา
ล้ำค่าเหนือกาลสมัย
ทั้งมูลนิธิสมาคม
กลับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคในช่วงที่ 2 กันต่อนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ครับเรามีเสียงของชาวบ้านที่ตำบลขลัวมุงครับอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ที่ออกมาคัดค้านการสร้างเสาสัญญาณมือถือกลางชุมชนครับ ชาวบ้านในตำบลขลัวมุงครับอำเภอสารภีออกมารวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ถือป้ายประท้วงคัดค้านการสร้างเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือกลางชุมชนของเอกชนรายหนึ่งครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาชาวบ้านเขาได้ไปยื่นเรื่องคัดค้านการก่อสร้างต่อมาเมื่อวันที่2พฤษภาคมอำเภอสารภีก็มีหนังสือถึงเทศบาลตำบลขลัวมุงครับให้ชะลอการก่อสร้างออกไปแต่ปรากฏครับว่าเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมก็มีบริษัทผู้รับเหมาขนเครื่องมือและอุปกรณ์เข้าไปในพื้นที่ลักษณะเตรียมพร้อมก่อสร้างชาวบ้านจึงได้มาเรียกร้องให้ทางจังหวัดเข้าไปตรวจสอบโดยนายนาวินสินทุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับหัวหน้าเวรศูนย์ดำรงธรรมก็ได้ออกมาพบปะและชี้แจงกับประชาชนนะครับว่าเรื่องดังกล่าวอยู่ระหว่างดำเนินการและติดตามของศูนย์ดำรงธรรมพร้อมกับแนะนำให้ไปขอความเป็นธรรมยังมณฑลทหารบกที่ 33 เพื่อให้เข้าไปดูแลชั่วคราวก่อนครับ และตอนนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทครับไปดูพิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้านตำบลหางน้ำสาครครับซึ่งที่นั่นเขาจัดพิธีไหว้บรรพบุรุษหรือว่าไหว้ผีโรงครับที่เชื่อกันว่าจะช่วยปกป้องคุ้มครองภัยคนในหมู่บ้านให้ทำมาค้าขึ้นร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขเกิดสามัคคีในชุมชนอีกด้วยล่ะครับ นี่นะครับคือเครื่องเส้นไหว้ที่ชาวบ้านตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนำมาวางไว้โดยรอบบริเวณถนนหน้าศาลเจ้าพ่อศรีเมืองก่อนที่จะจัดพิธีไหว้ผีโรงซึ่งพิธีนี้นะครับกำหนดจัดขึ้นทุกๆ3ปีเฉพาะปีที่มีเดือน8 2เดือนติดต่อกันหรือว่า8 2หนนั่นเองครับโดยจัดในวันอังคารหรือว่าวันเสาร์ต้นเดือน7เป็นวันประกอบพิธีกรรมประเพณีการไหว้ผีโรงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าผีกระบอกคำว่าผีโรงหรือว่าผีกระบอกไม่ได้หมายความว่าเป็นผีที่อยู่ในโรงหรือว่าในกระบอกนะครับแต่ว่าเป็นวิญญาณของผู้ร่วงลับไปแล้วซึ่งลูกหลานก็ยังคงนับถือเพื่อให้ปกป้องคุ้มครองภัยทำมาค้าขายขึ้นร่ำรวยแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขโดยพิธีครับจะเริ่มขึ้นหลังจากทุกครอบครัวเตรียมเครื่องเส้นไหว้อาทิกระบอกไม้ไผ่ หมากบายสีปากชาม ขนม 11 อย่าง และมะพร้าวห้าวครับแก่กำลังงอกนำไปตั้งบนพานโตกก็จะมีร่างทรงเจ้าพ่อ6ร่างอาทิเจ้าพ่อสีเมืองเจ้าพ่อไฟและเจ้าพ่อใหญ่เดินตรวจเครื่องเซ่นไหว้จากนั้นเป็นพิธีฟันศาลด้วยดาบโบราณครับแล้วก็ผ่ามะพร้าวเพื่อเป็นการเสี่ยงทายหากว่ามะพร้าวผ่าแล้วหงายทั้งคู่รอยผ่าเรียบดีเชื่อกันว่าครอบครัวนั้นจะโชคดีหากมะพร้าวคว่ำหนึ่งหงายหนึ่งชิ้นนะครับเชื่อว่าไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรและหลังจากเสร็จงานนะครับขนมที่นำมาเซ่นไหว้ก็จะถูกนำไปรวมกันแล้วก็แบ่งปันให้กับคนที่มาร่วมงานแบ่งกันไปรับประทานที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ และเช่นเคยครับช่วงนี้ยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกกับช่วง 11 เด็ดทั่วไทยครับ
ที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองยะลานายสามารถวลาดิสัยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเปิดงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 25 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายนนี้เพื่อเฉลิมฉลององค์หลักเมืองซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดยะลารวมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวยะลาและจังหวัดใกล้เคียงได้พักผ่อนหย่อนใจในรอบปีโดยมีส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมากภายในงานมีกิจกรรมที่หลากหลายทั้งการประกวดธิดาลิบงการจำหน่ายสินค้ากว่า 100 คูหาและกิจกรรมบันเทิงจากเวทีกลางหลากหลายวัฒนธรรมตลอดงาน ส่วนที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานายเดชาใจยะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมฟังธรรมะวันพระประจำเดือนพฤษภาคม 2558 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 8 ข้ามเดือน 7 โดยมีพระสันติอุตมะปัญโยวัดป่าคุ้มเกล้าอำเภอแปลงยาวนำข้าราชการและผู้ปฏิบัติงานทำวัดเช้าและบรรยายธรรมให้ความรู้หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาสามารถนำหลักธรรมไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานซึ่งกิจกรรมนี้ทางจังหวัดกำหนดให้จัดเดือนละ1ครั้งในครั้งต่อไปกำหนดจัดขึ้นในวันอังคารที่ 30 มิถุนายนนี้ และที่วัดพีระภูมารามตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีชาวบ้านที่นี่ได้พร้อมใจกันแต่งไทยย้อนยุคร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันธรรมสวนะโดยการนำของนายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมทำบุญตักบาตรในวันธรรมสวนะตามโครงการพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมืองทำบุญตักบาตรโดยมีพระครูสุเมธาวราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพีระภูมารามกล่าวสัมโมทนียกถาสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างข้าราชการและประชาชนส่งเสริมประเพณีไทยอันดีงามรณรงค์ให้ประชาชนชาวลพบุรีแต่งไทยทั้งเมืองแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี เช่นเดียวกับจังหวัดสิงห์บุรีนายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจำนวนกว่า 500 คนร่วมทำกิจกรรมผู้ว่าพาทำบุญณวัดสิงห์สุทธาวาสตำบลโพสังโคอำเภอค่ายบางระจันเพื่อเป็นการรณรงค์และส่งเสริมให้ประชาชนหันมาเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมกันมากขึ้นสร้างภูมิคุ้มกันปัญหาต่างๆของเยาวชนในท้องถิ่นซึ่งทางจังหวัดกำหนดจัดให้ข้าราชการร่วมทำบุญตักบาตรตามวัดต่างๆหมุนเวียนตลอดปีโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการไปร่วมทำบุญทุกเดือนเดือนละ2 ครั้ง ปิดท้ายกับกิจกรรมในโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนในการติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูสารเสพติดในชุมชนที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งสาธารณสุขจังหวัดจัดขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลโดยการนำกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำองค์กรชุมชนอาสาสมัครคุมประพฤติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านกว่า200 คนร่วมอบรมเกี่ยวกับการติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูหลังติดยาเสพติดนำข้อมูลที่ได้รับจากการอบรมไปประยุกต์ใช้ติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติดในระดับชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และตอนนี้นะครับก็ใกล้ที่จะเป็นอาหารมื้อเย็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าเราชิมอาหารมื้อเย็นกันไปแล้วครับตอนนี้ครับผมมีอีกหนึ่งอย่างมาแนะนำครับนั่นก็คือขนมครับผมจะพาไปชิมขนมทองม้วนทองมณีของดีขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทรัพย์เจริญเขาได้คิดค้นสูตรใหม่ๆครับหลายคนเนี่ยได้ลิ้มลองต่างก็ต้องติดอกติดใจในรสชาติส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นครับไปติดตามพร้อมกันกับช่วงหนึ่งในภูธรครับ
ทองม้วนทองมณีของดีขึ้นชื่อจังหวัดเพชรบูรณ์หลายคนคงเคยได้ลิ้มลอง ถ้าหากพูดถึงความอร่อยหอมหวานต้องนึกถึงทองม้วนทองมณีของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านซับเจริญหมู่ที่ 9 ตำบลซับไม้แดง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีทั้งทองม้วนสมุนไพร ทองม้วนแห้ง และทองม้วนสด โดยเฉพาะทองม้วนสดที่มีส่วนผสมของมะพร้าวที่ให้ความหอมหวานกลมกล่อมที่เป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ของทองม้วนทองมณีและยังมีอีกหลายไส้ที่ได้คิดค้นสูตรใหม่ๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นทองม้วนไส้หมูหยอง ทองม้วนรสมะขาม ทองม้วนกะทิ และทองม้วนสดไส้มะพร้าว ที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก และยังเป็นสินค้าโอท็อประดับ 4 ดาวอีกด้วยนางฉัตรพร ราชดุษฎี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจเยี่ยมกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และให้คำปรึกษา เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มมีความเข้มแข็ง สามารถผลิตสินค้าออกมาแข่งขันได้ ซึ่งเป็นสินค้าที่สร้างชื่อให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์
กลุ่มทองม้วนทองมณีเนี่ยจริงๆโดยพื้นฐานเขามีศักยภาพนะมีการจำหน่ายมีที่ จำนวนหนึ่งมีตัวเลขการขายไปยัง ท้องถิ่นอื่นๆภายในจังหวัดเดียวกันจำนวนหนึ่ง นะคะอย่างวันนี้ก็คุยกันหลายหน่วยเริ่มมีละเป็นร้อยเนี่ยก็เขาบอกจะแจ้งล่วงหน้าสักหน่อยเขาจะสามารถทำไม่ทันเพราะว่าของเนี่ยเป็นของสดยกตัวอย่างอย่างทองม้วนสดเนี่ย ตัวเด่นก็คือการใช้มะพร้าวอ่อนซึ่งเป็นมะพร้าวที่อ่อนจริงๆถ้ามะพร้าวแก่เขาก็ไม่ทำ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางเราจะช่วยกันอีกตัวหนึ่งก็คืองบประมาณเช่นถ้าเขาจะเพิ่มเครื่องจักร เขาขาดอีก2ตัวคือเครื่องจักรกับแรงงานคนถ้าเครื่องจักรนี่ก็คือให้ทางเกษตรดูในเรื่องของพวกกองทุนวิสาหกิจชุมชนซึ่งสามารถ กู้กับธกส.ได้นะคะมีระเบียบกติกาอยู่กับตัวสุดท้ายแรงงานเนี่ย รองก็บอกว่าอาจจะแจ้งทางจัดหางานเนี่ยส่วนหนึ่งแต่ว่าฝากกันทางนายก อบต.ในดูแลก็คือให้คนในละแวกนี้ที่ต้องการงานทำไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยสามารถถ้าใครว่างอยู่เนี่ย ก็มาสมัครที่นี่ได้เขาก็มีค่าใช้จ่ายให้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาวันนี้ที่ภาคราชการต่างๆเนี่ยมาช่วยกัน
จากการพูดคุยกับกลุ่มผลิตทองม้วนทำให้รู้ถึงปัญหาความต้องการ ซึ่งได้มอบให้หน่วยงานที่เข้าร่วมตรวจเยี่ยมนำไปดำเนินการ ในเรื่องของชื่อสินค้าทองมณีนั้น ได้มอบให้พาณิชย์จังหวัดดำเนินการจดทะเบียนเพื่อป้องกันการใช้ชื่อลอกเลียนแบบ ส่วนด้านบรรจุภัณฑ์ได้มอบให้อุตสาหกรรมจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการ และสำหรับด้านการตลาดได้ขอให้ทางภาครัฐช่วยกันอุดหนุน หากมีการประชุมก็ให้ใช้ทองม้วนทองมณีเป็นอาหารว่าง นอกจากนี้ยังจะสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ หากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมีความต้องการที่จะพัฒนาต่อไป สุภชัยคันสิงหาถ่ายภาพ มยุรีมีเพชร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน
แม่ทองม้วนทองมณีนี่นะครับเขามีการพัฒนานะครับเป็นหลากหลายรูปแบบเห็นแล้วก็น่าอร่อยนะครับเดี๋ยวจะต้องไปหามาลองรับประทานกันดูสักหน่อยครับและตอนนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมครับที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการก็สามารถติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้ที่ www.facebook.com แล้วไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาคที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยครับก็เข้ามากดไลค์กันนะครับแล้วก็ร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้หรือว่าจะรอชมคลิปรายการย้อนหลังได้ที่นี่เช่นกันครับ ส่วนในวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยครับความสามารถและความน่ารักของน้องๆนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมครับในการแสดงโขนจิ๋วสัญจรฉลอง 150 ปีมหาสารคามตอนจองถนนยกรบสร้างความประทับใจให้กับชาวมหาสารคามที่ได้รับชมเป็นอย่างมากอย่างที่นำเสนอข่าวไปแล้วนะครับส่วนในวันนี้ครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงพร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผู้เป็นเอกโหราจารย์สำแดงฤทธิ์ดังราชสีห์โบยบินมา